รถแบคโฮ Komatsu pc10-5 สภาพดี พร้อมใช้งาน รถนำเข้าไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล3สูบแรงดี ปั๊มดี ปั๊มเฟือง คอนโทรลลูกหมากทำงานไว แทรคเหล็ก มีใบดันดิน ใช้น้อย 2,000 กว่าชั่วโมง มีใบ invoice สภาพพร้อมใช้งานเดิมๆญี่ปุ่น ราคา 165,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 สถานที่ตั้งร้าน รถคันอื่นๆ กดเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ฝากกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ